เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารมอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือวัดที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารได้โปรดเมตตามอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือวัดที่ประสบอุทกภัยในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงพระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีนายนพฤทธิ์สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนายอำเภออู่ทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้แทนมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับวัดและประชาชนที่ประสบอุทกภัยจำนวนสามร้อยชุดที่วัดโพคารามตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจากนั้นค่ะพระเทพศาสนาภิบาลพร้อมคณะได้ลงพื้นที่นะคะเดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับวัดและผู้ประสบอุทกภัยค่ะที่วัดบางแม่ไม้ตำบลบางใหญ่อำเภอบางปลาม้าจำนวนสองร้อยห้าสิบชุดและวัดไผ่โรงวัวตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจำนวนสองร้อยห้าสิบชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับวัดและประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงที่ประสบปัญหาอุทกภัยค่ะ